สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนแต่งตัวแบบเรากันค่ะ มีน้องๆหลายคนนะคะถามกันมาค่ะว่าไอเทมที่เราใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วปรับขนาดตัวยังไงเนี่ยสอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาบอกให้หมดเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยไอเทมที่เราใช้กันนะคะทุกคน ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นหมวกหมีใบนี้เลยค่ะ จะเป็นหมวกหมีสีขาวนะคะ มีชื่อว่า Polar Bear Beanie ค่ะ จะเป็นหมวกไหมพรมนะคะ แล้วก็มีหูออกมาด้วยค่ะ มีลักษณะเหมือนหมีนะคะ ชิ้นนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยเขามีสีดำกับสีชมพูวางขายด้วยนะคะ สามารถไปเลือกซื้อกันได้ด้วยค่ะ สำหรับราคานะคะทุกคน ชิ้นนี้เนี่ยมีราคาเพียงแค่ ห้าสิบ Robux เท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นหูฟัง Gaming Gear ค่ะ โดยมีชื่อว่า Gaming Kitty Headphones ค่ะ ชิ้นนี้นะคะบอกเลยว่ามีหลายสีมากๆค่ะ แล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ ราคานะคะทุกคนก็ไม่แพงค่ะ แค่ ห้าสิบ Robux เช่นกันเลยค่ะ ที่เราเลือกเป็นสีขาวนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็ match กับหมวกดีค่ะ หมวกของเรานะคะเป็นสีขาวหูฟังเราก็เลยเลือกเป็นสีขาวเช่นกันนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะทุกคนเป็นผมนะคะ โดยเราจะเลือกเป็นสีขาวค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นผมนะคะ มัดจุกสองข้างซ้ายขวาค่ะ แล้วก็จะมีปลายผมออกมาด้านหน้าด้วยค่ะ ตรงปลายผมเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะแบบโค้งๆ เป็นลอนนิดนึงนะคะสำหรับผมนะคะทุกคนชิ้นนี้เนี่ยมีราคาที่ เก้าสิบ Robux ค่ะ โดยมีชื่อว่า White Wavy Hair นะคะ ผมชิ้นนี้เนี่ยเขามีสีอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีน้ำตาลค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนชิ้นที่สี่นะคะจะเป็นอมยิ้มค่ะ โดยชิ้นนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจนะคะทุกคน มันจะคล้ายๆจุ๊บปะจุ๊บค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นจุ๊บปะจุ๊บกลมๆไปเลยนะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อกันได้นะคะ เขามีขายด้วยค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ทุกคนมีชื่อว่า Pink Heart Lollipop ค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบหก Robux เท่านั้นค่ะที่เราเลือกอมยิ้มมาแต่งตัวนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบกินขนมค่ะ ชอบกินของหวานๆค่ะทุกคน ก็เลยเลือกเป็นแบบอมยิ้มนะคะ เป็นแบบเล็กๆน่ารักค่ะ จะได้ไม่บังหน้ามากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอมยิ้มแบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่าอยากได้สีอื่นเนี่ย เขามีสีแดงให้เลือกซื้อกันด้วยนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนชิ้นที่ห้านะคะ จะเป็นสร้อยคอค่ะทุกคน เป็นเหมือนคล้ายๆ choker นะคะทุกคน สร้อยคอแบบติดคอไปเลยค่ะ เป็นรูปไข่มุกค่ะ อันนี้เราว่ามันน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็เลยเอามาแต่งตัวนะคะ สำหรับราคาของชิ้นนี้นะคะทุกคนก็ สี่สิบ Robux ค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนชิ้นที่หกนะคะจะเป็นกระเป๋ารูปหัวใจค่ะทุกคน โดยกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าใสๆนะคะ แล้วมันก็จะใส่หัวใจสีชมพูเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ เขาก็จะมีซิปนะคะ สามารถรูดออกมาได้ด้วยค่ะ แต่ความจริงเนี่ยมันรูดไม่ได้นะคะ เป็นแบบ prop เก๋ๆเท่านั้นค่ะ แล้วมันก็จะมีปีกเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน เป็นปีกสีขาวค่ะ ออกมาข้างนอกด้วยค่ะ มันน่ารักมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับนางฟ้ามากเลยค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนเป็นหางนะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบหางน่ารักน่ารักนะคะ โดยชื่อของเขาเนี่ยมันชื่อว่า Cutest Bunny Tail นะคะ โดยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นหางของกระต่ายค่ะ แต่มันสามารถมาใส่กับหมีน้อยได้ด้วยนะคะ เราก็เลยเอามาใส่ค่ะ สำหรับ accessory ที่เราใส่นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบพวกโทนขาวๆนะคะทุกคน มันเป็นสีโปรดสีหนึ่งของเราเลยค่ะ แล้วก็อีกสีนะคะที่เราชอบเนี่ยก็เป็นพวกสีพาสเทลนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพวกสีชมพูสีม่วงนะคะ เราก็ชอบหมดเลยค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับเสื้อนะคะ ทุกคนเราใส่เป็นเสื้อตัวนี้ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นแบบสีพาสเทลนะคะทุกคนเป็นสีม่วงค่ะ โดยเสื้อตัวนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็น oversize นะคะ เป็นเสื้อ crop แบบไม่ได้เต็มตัวนะคะทุกคนแบบโชว์ตรงเอวนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นแบบตัวใหญ่ๆค่ะเป็น oversize นะคะสำหรับเสื้อข้างในสีขาวนะคะทุกคนเราก็ใส่เป็นตัวนี้เลยค่ะ มันจะเป็นแบบลักษณะเหมือนเสื้อเกาะอกนะคะ ทุกคนมีสีขาวค่ะ แล้วก็ไม่แพงนะคะแค่แปด Robux เท่านั้นค่ะสำหรับกระโปรงนะคะเราใส่เป็นกระโปรงสีขาวตัวนี้ค่ะ ซึ่งทรงของเขานะคะจะเป็นกระโปรงเทนนิสค่ะ ชื่อของตัวนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า tennis skirt นะคะทุกคน แล้วก็มีเขียนคำว่า stocking นะคะ ก็คือจะเป็นถุงน่องสีขาวลงมาค่ะ แล้วมันก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆค่ะ ทุกคนก็จะเป็นโบสีชมพูนะคะสำหรับใบหน้านะคะทุกคนเราก็ใช้เป็นใบหน้าใบนี้ค่ะ มีชื่อว่า Super Super Happy Face นะคะสำหรับท่ายืนนะคะ เราใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ Toy Animation Pack นะคะ ซึ่งเราเนี่ยซื้อมานะคะเราใช้ในส่วนของท่ายืนเท่านั้นค่ะสำหรับท่าวิ่งนะคะ แล้วก็ท่าอื่นๆเนี่ยเราใช้เป็นของตัวนี้เลยค่ะ Stylish Animation Pack นะคะ ซึ่งเราเนี่ยใช้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นท่ายืนค่ะ ท่ายืนนะคะ เราใช้เป็นของ Toy ค่ะ ที่เราเลือกอันนี้นะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเราคิดว่ามันน่ารักค่ะ เวลาวิ่งนะคะ มันเหมือนแบบมันกระโดดไปด้วยนะคะ ทุกคนมันน่ารักดีค่ะ เราก็เลยเลือกอันนี้นะคะ ต่อมานะคะ ทุกคนจะเป็นในส่วนของลำตัวค่ะลำตัวของเรานะคะจะใช้เป็นของ Woman ค่ะ ส่วนแขนทั้งสองข้างนะคะ ก็ของ Woman เช่นกันค่ะสำหรับขาขวาของเรานะคะ จะมาจากตัวละครตัวนี้เลยค่ะ ที่มีชื่อว่า Core Box Day Speaker นี้นะคะ โดยตัวละครพวกนี้นะคะ ก็จะมีพวกแขนขาแล้วก็ลำตัวนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะเลือกมาเฉพาะขาขวาเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะทุกคนสำหรับขาซ้ายนะคะ ทุกคนเราไม่ใส่เป็นอะไรเลยนะคะ ทุกคนก็คือปล่อยโล่งๆนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เองค่ะ เกือบลืมบอกไปนะคะทุกคนตรง accessory ที่เป็นรูปหัวใจเนี่ย เราใช้เป็น แปด bit เอช พี bar นะคะสำหรับชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ลอยออกมาด้วยค่ะ เป็นรูปหัวใจสีแดงนะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับวิธีการแต่งตัวแบบเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับขนาดตัวกันนะคะ การปรับขนาดตัวนะคะ เราจะมาที่อวตารค่ะ เราก็มาเลือก Head and Body นะคะ เราก็เลือกต่อคำว่า Scale ค่ะ ตรง Body Type นะคะ ทุกคนเราจะเลือกเป็น อาร์ สิบห้า ค่ะ ส่วนอย่างอื่นนะคะ เราจะปรับขนาดให้ต่ำสุดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าปรับในมือถือนะคะ ทุกคนก็เหมือนกันเลยค่ะ ปรับให้ต่ำสุดทุกอันเลยนะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับการแต่งตัวแบบเรากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับขนาดตัวนะคะ หรือว่าไอเทมที่ใช้เนี่ยเราก็ได้บอกไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับไอเทมนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะเผื่อว่าใครสนใจนะคะแล้วหาไม่เจอเนี่ยก็จะได้กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการแต่งตัวในแบบที่ตัวเองชอบเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย